สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคลื่อนไหวแล้ว 9 องค์กรนักศึกษาประชาชนโผล่ทำเนียบ จี้ยกเลิกบังคับใช้พรก.ฉุกเฉิน 9 องค์กรนักศึกษาประชาชนเรียกร้องรัฐบาลยกเลิกการบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินเพราะไม่มีความจำเป็นต่อการควบคุมโรคระบาดแล้วและให้รัฐบาลออกขยายเวลาจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทถึงสิ้นปีขยายผลประโยชน์ทดแทนการหยุดงานชั่วคราวจากเดิมรัฐจ่าย 62% เป็น 75% ประกันรายได้คนตกงานในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำลดค่าลงทะเบียนระดับมหาวิทยาลัยครึ่งหนึ่งและเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น 3,000 บาทเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2563 มีรายงานว่าเวลา 10 นาฬิกาที่บริเวณประตู 3 ทำเนียบรัฐบาลได้มีคณะประชาชนเพื่ออิสรภาพหรือคปอ.สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย สนท.กลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย EYD กลุ่มเยาวชนปลดแอก Free Youth กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง กสรก.กลุ่มศิลปินไอคอนโคลาสเตอร์ กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย DRG กลุ่มพลังมด กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย และประชาชน นำโดยสมยศ พฤกษาเกษมสุข โชติศักดิ์อ่อนสูง และเพนกวินพริษฐ์ ชิวารักษ์ ทำกิจกรรมอ่านแถลงการณ์เรียกร้องให้ยกเลิกพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548 โดยพริษฐ์ปราศัยเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกพรก.ฉุกเฉินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนโดยการขยายเงินเยียวยา 5,000 บาทไปจนถึงสิ้นปีนี้และขยายประโยชน์ทดแทนการหยุดงานชั่วคราวจาก 62% เป็น 75% ไปจนถึงสิ้นปีนี้รวมทั้งประกันรายได้คนตกงานในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทุกคนลดเงินค่าลงทะเบียนระดับมหาวิทยาลัยลงอีก 50% เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนละ 3,000 บาท พริษฐ์กล่าวด้วยว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดไวรัสโควิดในประเทศไทยยังอยู่ในระดับที่ยังสามารถควบคุมได้จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พรก.ฉุกเฉินอีกต่อไป การที่รัฐบาลยังคงประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไปอีกจะส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจตกต่ำยิ่งไปอีกจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนการจำกัดสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นทั้งนี้ก่อนที่กลุ่มผู้เรียกร้องจะเคลื่อนขบวนมายังบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดุสิตประกาศแจ้งเตือนให้ผู้เรียกร้องทราบเรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายจากการรวมตัวชุมนุมตามพรกฉุกเฉินด้วย สำหรับคำแถลงการมีรายละเอียดดังนี้แถลงการยกเลิกพรกฉุกเฉินเยียวยาประชาชนทั่วหน้าตามที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2563 เป็นต้นมาเพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 จนส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอย่างรุนแรงมีคนว่างงานถึง 7 ล้านคนและฆ่าตัวตายอีกจำนวนมากจนกระทั่งในทุกวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในประเทศเพิ่มขึ้นอีกติดต่อกันมา 3 สัปดาห์แล้วและในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมารัฐได้ยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดไวรัสโควิดในประเทศไทยยังอยู่ในระดับที่ยังสามารถควบคุมได้จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พรกฉุกเฉินอีกต่อไป การที่รัฐบาลยังคงประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไปอีกจะส่งผลกระทบทำให้เศรษฐกิจตกต่ำยิ่งขึ้นไปอีกจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนกันทั่วหน้าอีกทั้งเป็นการใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินในการควบคุมจำกัดสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นการรวมตัวร้องทุกข์ร้องเรียนความเดือดร้อนของประชาชนการแสดงออกทางการเมืองเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยตกต่ำเสียหายเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นองค์กรนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนองค์กรผู้ใช้แรงงานและองค์กรประชาชนดังมีรายชื่อท้ายแถลงการนี้มีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ 1. ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินให้ใช้เพียงแต่พรบควบคุมโรคระบาดเพื่อให้การประกอบธุรกิจการค้าการลงทุนกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด 2. ให้รัฐบาลฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยมาตรการเร่งด่วนดังนี้ 2.1 ประกันรายได้คนว่างงานทั้งหมดในอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้ดำรงชีพอยู่ได้ทุกคน 2.2 ขยายประโยชน์ทดแทนการประกันรายได้การว่างงานกรณีสถานประกอบการได้สั่งหยุดงานชั่วคราวจากผลกระทบโควิดจากอัตราเดิม62%เป็น75%ไปอีกจนถึงสิ้นปี 2563 2.3 ขยายระยะเวลาการเยียวยาคนละ 5,000 บาทให้กับทุกคนจนถึงสิ้นปี 2563 2.4 ลดค่าลงทะเบียนเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐลงอีก 50% 2.5 เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนละ 3,000 บาท เราขอเรียกร้องให้รัฐบาลลงมือทำในทันทีและขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าผนึกกำลังกันต่อสู้เรียกร้องให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ 18 มิถุนายน 2563 หน้าประตูทำเนียบรัฐบาลถนนพิษณุโลกกรุงเทพมหานครสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย สนท. กลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย EYD กลุ่มเยาวชนปลดแอก Free Youth กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง กสรก.กลุ่มศิลปินไอคอนโนคลาสเตอร์กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย DRG กลุ่มพลังมด กลุ่มประชาชนเพื่ออิสรภาพหรือคปอ.กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ